ยินดีต้อนรับสู่เกม อะไรวะเนี่ย ว้าเอาละยินดีต้อนรับสู่เกม MineCraft นะครับ และนี่ก็คือการผจญภัยครั้งแรกของผมในเกม MineCraft นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมไม่มีประสบการณ์หรือความรู้เกี่ยวกับเกมนี้เลยแม้แต่มิลเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้ความเข้าใจในเกมนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ให้ความรู้กับผมได้นะครับ แต่อย่างที่เห็นครับด้านหน้าของผมตรง 12 นาฬิกานั้นมีหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าในหมู่บ้านนั้นเนี่ยมีใครอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ดูเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่นะคุณลุงอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราขอถามคุณลุงก่อน คุณลุงครับ ลุงพอจะทราบไหมครับว่าถ้าหากว่าผมอยากจะมีชีวิตรอดบนเกาะแห่งนี้เนี่ยผมจะต้องทำตัวอย่าง
เฮ้ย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 มาดีบันนี่ลุงมีอะไรจะบอกถ้าอยากรู้ว่าจะเอาชีวิตรอดยังไงบนเกาะแห่งนี้ ก็ให้คนดูเขาคอมเมนต์บอกสิเถอะหนุ่ม
งั้นผมขอตัวออกไปสำรวจหมู่บ้านก่อนดีกว่านะครับ เอ๊ะเหมือนว่าในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีปศุสัตว์เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับ เหมือนว่าจะมีทั้งฟาร์มหมู ฟาร์มวัวแล้วก็ม้าด้วยนะ ข้างๆหมู่บ้านนี่มีน้ำตกด้วย แหม ผมว่าถ้าตรงนี้สร้างบ้านในวิวมันต้องออกมาสวยมากแน่ๆเลยฮะ ถ้าตกลงไปนี่จะเป็นไรไหมในเกมนี้ เอาละจากประสบการณ์ที่ผมได้ไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูวิธีการเล่นจากได้หลายช่องมานะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดบนโลกแห่งนี้ก็คือการตัดต้นไม้นั่นเองครับ แต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อน โอเค เดี๋ยวคือการตัดต้นไม้นะครับ เราจะต้องตัดต้นไม้รวบรวมต้นไม้ไว้ให้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้สร้างของ ซึ่งไอของที่สร้างนั้นชื่อมันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ จะเรียกว่าเป็นโต๊ะคราฟก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็ตัดต้นไม้กันไปก่อนนะครับ เอาละหลังจากที่เราตัดต้นไม้มาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าเราจะสร้างโต๊ะคราฟเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็คือเราต้องใช้ไอ้กล่องไม้สี่เหลี่ยมนี่นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีพออยู่นะ ดูว่าเราโอเค ตอนนี้เราสร้างได้1อันแล้วนะครับ เอาละเราได้กล่องคราฟมาแล้วดูซิว่าเราจะทำอย่างไร ตอนนี้เรายังไม่มีบ้านนะครับ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องคราฟของดังนั้น เดี๋ยวอาศัยบ้านของคนอื่นไปก่อนนะครับ วางกล่องไว้ตรงนี้ โอเค จากนั้นก็ ดูซิว่าเราสามารถคราฟอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้จะได้เป็นสติ๊กนะฮะ ถ้าใช้ไม้อันนี้ เอ๊ะ แล้วขวานนะ คือผมอยากได้ขวานนะครับ ขวานมันต้องทำอะไรก่อนนะ วิธีคราฟขวานใน MineCraft ไหนดูซิ มันจะไปยากอะไรแล้วก็แค่การคราฟขวานปะโถ ออกไปหาข้อมูลมาแป๊บเดียวกลับมาอีกทีก็มืดซะแล้วนะครับ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เอา เดี๋ยว ซอมบี้ หาที่หลบก่อน ที่หลบก่อน มันเข้าบ้านคนอื่นได้ปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนอ่ะอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  <laughs> มีใครอยู่ไหมครับขอเข้าบ้านหน่อยขอเข้าบ้านหน่อย ใครก็ได้อันนี้ขอเข้าด้วยคนได้ไหมครับเปิดประตูเปิดเปิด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  หุยเกือบไม่รอด เข้าได้ไหม โอ้เขาเข้าไม่ได้เขาเข้าไม่ได้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นใบเลื่อยโอ้โหดูเหมือนว่าผมจะต้องรอจนกว่าจะเช้านะครับผมรู้แค่ว่าซอมบี้เวลาโดนแดดแล้วเขาจะตุยนะครับ งั้นผมก็คงจะต้องอยู่ในนี้จนกว่าจะเช้าแล้วกันนะครับ รอตั้งนานเช้าสักทีนะครับและนี่ก็คือหลุมของเจ้าซอมบี้ระเบิดนะครับที่ระเบิดใส่เราเมื่อคืนนี้นะครับเอาละไหนๆตอนนี้ก็เป็นเวลากลางวันแล้วนะครับเราออกไปฟาร์มทรัพยากรของเราเพิ่มกันดีกว่านะครับไปตัดต้นไม้ไว้ให้เยอะๆเลยโอเคตัดต้นไม้มาได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวกลับมาดูก่อนว่าตอนนี้เรา craft อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเจ้ากล่องไม้นี่นะครับ craft เพิ่มนะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าเรา craft เพิ่มเนี่ยนะครับมันก็จะปลดล็อกของขั้นต่อไปนะและสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดนั่นก็คือขวานนั่นเองนะครับไหนมาดูซิ นี่ไงขวานของเรามาแล้วนะครับขออนุญาตฟาร์มอาวุธที่จำเป็นก่อนเลยนั่นคือขวาน แล้วก็มีดนะครับอันนี้ pickaxe นะครับ จากนั้นก็มีพลั่วสักหนึ่งอันนะครับ ไอ้จอบขุดหน้าดินนี่ยังไม่เอาแล้วกันเนาะโอเคผมขอเอาของจำเป็นประมาณนี้ไว้ก่อนนะจากนั้นก็ไปฟาร์มกันต่อเลยฮะ หลังจากที่ออกฟาร์มได้ระยะหนึ่งผมก็คิดขึ้นได้ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะสร้างบ้านตรงไหนนะครับดังนั้นขออนุญาตกลับมาลื้อเอาของก่อนนะครับ แล้วก็ออกสำรวจพื้นที่นะครับหาพื้นที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่านี่ก็ปาเข้าไปวันที่2แล้วนะครับเอ๊ะไอ้ที่อยู่บนต้นไม้นี่มันอะไรลูกมะพร้าวเหรอ หรือว่ารังผึ้ง โป๊ะ นี่มีไข่ รังนกเหรอ รังนก เดี๋ยวนะรังนก รังที่อยู่ตรงนั้นใช่ของนายหรือเปล่า ดูท่าจะใช่นะพยักหัวด้วยขอโทษ เราไม่รู้ว่ามันเป็นของนายอ่ะพื้นที่ตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยไม่ไกลหมู่บ้านมากนะครับยังมองเห็นหมู่บ้านอยู่เอาเป็นว่าผมเลือกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับอยู่ใกล้ๆกับสระน้ำนะฮะ ตรงโน้นก็เหมือนจะมีป่าไผ่ด้วยนะ อาจจะต้องเข้าไปเก็บทรัพยากรได้แบบสะดวกนะเดี๋ยวขุดดินที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับเพราะว่าบ้านที่ผมวาดไว้ในหัวของผมเนี่ยเป็นหลังที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอาจจะต้องใช้ทรัพยากรเยอะเลยแหละขุดไปขุดมาเพียงแป๊บเดียวก็เหมือนว่าดวงอาทิตย์นั้นจะเริ่มลับขอบฟ้าแล้วนะครับดังนั้น ผมปูพื้นก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันปูพื้นแบบนี้หรือเปล่านะครับที่ว่าจะต้องเอาไม้ไอเนี่ยมาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ผมว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับ อื่นรีบทำการปูพื้นก่อนที่ฟ้ามันจะมืดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับเข้าไปที่หมู่บ้านเพื่อหาที่แอบ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าปุ่มใหม่ก่อนนะเพราะว่า ปุ่มแบบนี้รู้สึกว่ามัน เวลาที่เราจะวางบล็อกเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกเอาซะเลยนะ เพราะปุ่มแบบนี้มันวางไวดีโอเค มา นี่ไวกว่ากันเยอะเลยเห็นป่ะ ผมว่าตั้งค่าปุ่มแบบนี้สำหรับงานก่อสร้างเนี่ยถือว่าไวใช้ได้เลยนะต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเอาละฟ้าเริ่มมืดแล้ว ก่อนที่มันจะมืดมากกว่านี้นะครับ ค่อยๆต่อไป ทีละบล็อกทีละบล็อก เหมือนพื้นที่มันจะกว้างขึ้นแล้วนะเนี่ย ไหนดูซิใช้ได้เลยแต่ยังไม่เป็นที่พอใจนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับผม ต้องการที่จะสร้างหลังใหญ่ๆยาวๆเลยนะฮะ จะได้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆอุ๊ย โดนอะไรอะ อ้าวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมีผีธนู ผีธนู โอ้ย ทิ่มตูดมาแล้ว หมู่บ้านอยู่ไหนวิ่งก่อนวิ่งโอ้ย เฮ้ยอีกหนึ่งดอกโอ้ยเฉียดหน้าไปเลยเดี๋ยวก่อน ที่แอบ เฮ้ยตรงนั้นอีกหนึ่งตัวไม่นะไม่นะเดี๋ยวเปิดประตู เปิดประตูเปิดประตูสิเว้ยเปิดเข้าเอา มันไม่เข้าอ่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ยโหเรามาตายหน้าประตูเลยบ้าเอ้ยแต่เรายังไม่ยอมแพ้เหตุการณ์จากเมื่อคืนมันทำให้เราได้เรียนรู้ตอนนี้ฟ้าสางแล้ว เราจะออกไปสำรวจอีกครั้งแล้วก็ไปสร้างบ้านของเราใหม่แต่ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องไปตามหา นี่ไง ตรงนี้ไงสถานที่เกิดเหตุเมื่อคืนนะครับตามกลับมาเอาของของตัวเองที่มัน drop ทิ้งไว้นั่นเองนะฮะฮันแน่มาแอบอยู่ในบ้านแก้แค้นแบบนี้ต้องเอาคืนต้องเอาคืนฟาดฟาด ดิ้นไปสิดิ้นไปดิ โอเคตอนนี้เราก็ได้ของของเราคืนหมดแล้วนะครับเราจะออกไปสร้างบ้านของเราต่อให้มันเสร็จสมบูรณ์นะครับผม คนในหมู่บ้านนี่เขาแอบมาอยู่กับหมูกันเหรอ อันนี้พวกคุณกลัวกันจะต้องแอบอยู่ในคอกหมูเลยเหรอครับ <laughs> และที่นี่ก็คือสถานที่สร้างบ้านของเรานั่นเองนะครับผมก็ทำการปูพื้นเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็เอากล่องของเราเนี่ยมาวางไว้แล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นก็คือการออกไปฟาร์มทรัพยากรอีกนั่นเองครับการตัดไม้เห็นตัวนั้นไหมครับ นั่นมันน้องแพนด้านี่นะเราไปทักทาย <laughs> ยังไม่ได้ทักทายน้องเลยน้องทักทายก่อนแล้วหวัดดีแพนด้า หูดูน้องน้องทักทายเราก่อนเลยครับอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันอยู่ติดกับป่าไผ่ก็ได้นะครับก็เลยมีน้องแพนด้านะครับเราจะไปตัด ต้นไผ่กันนะครับไม่แน่ว่าต้นไผ่เนี่ยอาจจะนำมาสร้างบ้านได้ก็ได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับแต่เดี๋ยวขอตัดไปก่อนแล้วกันนะมีเยอะซะด้วยนะแถวเนี้ยนี่เอาจริงๆถ้ามาสร้างบ้านที่ป่าไผ่เนี่ย มันก็สวยดีเหมือนกันนะผมว่าเอาละเมื่อเราฟาร์มทรัพยากรมาจนเพียงพอแล้วนะครับสิ่งที่บ้านจะขาดไปได้เลยนั่นก็คือประตูนั่นเองนะครับและผมก็ได้ทำการคราฟประตูเป็นที่เรียบร้อยมาถึง3บานด้วยกันเดี๋ยวจะทำการติดตั้งเลยนะครับเข้าที่บ้านของเรานะก่อนอื่นเราหามุมก่อนว่าควรจะเป็นมุมไหนดีนะ ประมาณนี้ประมาณนี้จากนั้นเราก็วางบล็อกข้างๆนะครับ นี่เป็นไงล่ะหลังจากวางบล็อกเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าตรงนั้นเหมือนจะมีกิ่งไม้เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะเอาล่ะตอนนี้มันก็มืดแล้วนะผมว่ายังไงเรากลับหมู่บ้านกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อความเป็นสวัสดิภาพของตัวเรานะฮะดังนั้นสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะนอนที่บ้านหลังนี้กันนะครับอ้าวสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าหากว่า รับชมแล้วชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมว่าบ้านหลังนี้จะสร้างออกมาเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ